นี่ทุกท่านช่วยกันกด Like กด Subscribe กันหน่อยได้ไหมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวผมในคลิปต่อๆไปนะ ถ้าเป็นไม่ได้ก็ช่วยกดแชร์ด้วยล่ะเพื่อที่ทำให้ทุกคนได้รู้จักช่องนี้ของผมกันอีกมากขึ้นนะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับคนที่กด Subscribe จนมาถึงทุกวันนี้นะอ่ะสำหรับคนที่ยังไม่กด Subscribe เนี่ยก็ช่วยกันกดกันคนละทีหน่อยก็แล้วกันเนาะถือว่าเป็นกำลังใจให้กับตัวผมในคลิปต่อๆไปก็แล้วกันเนาะเอาละเราไปดูคลิปนี้กันได้เลย เหี้ยเด็กวิศวะ วัยรุ่นวิศวะอีกแล้ว ให้ตายเถอะ ดูทรงคลิปนี้นี่ <laughs> ได้หั่นเป็นช่วงๆดูทรงละ โอเค เดี๋ยวนะ objective ทำอะไรกวาดพรม
ปูดแน่
เดี๋ยว โอเค เฮ้ยใครอะ คุณกิริ
ชิจิฮะ
โอเค <laughs> ชินจิ <laughs> ชินจิตัวเหลืองไง <laughs> โอเคต่อไปก็เป็นตรงนู้น
อาชิจิ
โอเค
ข้างล่างจริง
มันอยู่ไหนวะไอ้
ๆอยู่ข้างล่างไงเห็นเดินลงไปข้างล่าง
เหี้ยบุญไหม อันนี้อะไรอ่ะตีตุ่นอ่ะตีหนู โอเคตี เลยเรียบร้อย นี่คุณมาคัสบูทไหม <laughs> เอาอะไร อันตีโคอะไรอ่ะ อะไรชานมเหรอ What the fuck สัก
มีอะไรจะสารภาพไหมอ่ะ ฮะ ให้โอกาสพูดเลยมีอะไรจะสารภาพไหม คนที่อยู่ตรงนั้นน่ะ
ใครวะใครวะ
ฮะ
ใครวะ
มีอะไรจะสารภาพไหม
ใครวะ
คนตรงนั้นน่ะ
ใครอ่ะ
คนที่อยู่ในห้องสตูดิโออ่ะ
คุณไว้เหรอ
คุณไว้เหรอ้
โอ คุณไว้นี่เองโอ้
คุณไว้เหรอ
คุณไว้ข้าถึงคริสได้รองครอนได้อย่างไรอะ
คุณยามิเหรอ
อย่ามีครับ
ยามิ
อย่ามีครับ
ยามิเหรอ
ยามิครับ
ใช่ดิผมนี่แหละ
ยามีงั้นเหรอโอ้ย
ไอ้เหี้ยมันตายไปคนหนึ่งแล้ว
เออ
ผมเชื่อแม่ผมเชื่อแม่
ไอ้กูเล่นไงอ่ะมันตายไปคนหนึ่งแล้ว
ผมเชื่อแม่ผมเชื่อแม่ ผมว่าคุณยา
นี่ฆาตกรมีอยู่
เฮ้ย
มิเป็น
คนเดียวไม่ให้กูทำไงอ่ะ
โทษนะมันโทษนะ มันต่อหน้าผมเลยอ่ะโทษที
โอ้ไม่เป็นไรผมตั้งใจไอ้เหี้ยมันจบที่รุ่นเรา
ว่าอย่างชินจิตายคน
ไปเลย
แป๊บ
happy ฮะ
ยา
นึงนะฮะก่อนตายนะคุณมาคัดโลอะไรฮะ
เฮ้ย ยามีเป็นโดโดหรือเปล่า
อ๋อแคนาเดียนครับ
แคนาเดียนใช่ไหมฮะ
โอ้ shit
เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่ทันได้เลย
ผมจะไม่ยอมตายคนเดียว
ไอ้เหี้ย โอ้ยลากคนไม่ตายด้วย เหี้ยดูยังวะ ไอ้เหี้ย
ยามี
ไอ้เหี้ยปืนยิง ไอ้
เหี้ย เหี้ยแม่งหักหน้ากู
กำลังขึ้นศาลอยู่กำลังขึ้นศาลอยู่ชักปืนมายิงเลย
ไอ้เหี้ย ยิงแสกหน้าเลยเหี้ย กำลังจะตายแล้วจัด
เหี้ย เหี้ยทำไมกูถึง
หน้าเลย
กูจะไม่ยอมตายคนเดียวเด็ดขาดกูจะไม่ยอมตายคนเดียว
เฮ้ย ไอ้ เหี้ยทำไมกูถึงเฮะ
ต้องชำระยามิ
จริงๆคุณยามิเนียนต่อก็ได้นะผมฆ่าแล้วก็บอกว่าคุณไว้เป็นคนฆ่าใช่ไหมแล้วผมก็ยิงคุณมาคัดปิดปากไง
ไอ้เหี้ย
เออ ที่จริงมันเล่นต่อได้นะฮะ
มันเล่นต่อได้อีแรงแล้วเป็ดมันมีตัวเดียวไอ้เหี้ยเอาอีแรงกูตายไปแล้วกูเล่นยังไงอะ
ไอ้เชี่ย แล้วไอ้คีรีแม่งวิ่งมายิงกูเลยอ่ะไม่มีมูลเหี้ยอะไรเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ย
กูเล่น
เนี่ยคุณ Navin นะคุณ
เยสเยส
เดี๋ยวมึงฟังกูนะสัตว์ถ้ากูเล่นแบบเอ็มโพกูจะเล่นแบบนั้นเลยสัตว์เหมือนไส้ก่อนกูฆ่าก่อนเลย
navin ลองคิดสภาพนะ
เดือดเดือด
คุณ นี่แหละคุณมาคัดเหตุผลนี่คือเหตุผลที่ผมถามว่าคุณมาคัดโลอะไรฮะ
กูจะแทงตูดมึงออกนะกูจะแทงตูดมึงออกชีวิต กูจะแทงตูดมึงออก
ไอ้เหี้ย
ขอหยุดบูทไหมก่อนโอ้โห
โอ้
ระเบิด
น้องน้องน้องอย่ามุดไม้น้องน้องอย่ามุดไม้
ไอ้เหี้ย น้องน้องน้อง ระวังแม่ตีหัวนะน้องน้อง
อย่าบูทไหมน้องไปเอ็มน้อง
ระวังแม่ตีหัว
น้องน้องอย่ามุดไม้น้องน้อง
อย่าบูทไหมน้อง
อย่าเดี๋ยวนะไอ้ตัวบูทไปมึงโดนกูเยสตูดแน่
เขาน่าจะแข่งตาย
คุณบอยเขาบอกเขาจะแข่งตายแล้วครับ
หูจะแตก
โดนเยสตูดแน่จำกูไว้
จบจริง คุณมาคัดนะเราแบบเป็นสีคล้ายๆกันเนี่ยฮะผมเลยเอาคุณมาคัดไปด้วย
ยิงแสกกลางชั้นศาลเลยเฮ้ย
มึงมองหน้ากูไว้นะมึงมองเข้าไปใน
แม่งขึ้นศาลอยู่ชักปืนมายิงเลย
มึงมองเข้าไปในตากูนะมึงมองเข้าไปใน
ไอ้เหี้ย
มองอยู่มองอยู่มองอยู่
ตากูนะแล้วมึงจำคำกูไว้นะ
อย่าขึ้นลานประหารแล้ว
ถ้าเมื่อไหร่กูเจอมึงในชีวิต ถ้าเมื่อไหร่กูเจอมึงในชีวิตจริงนะยามิมึงโดนกูล้วงตูดแน่
ยังยิงแสกเลย
โอ้ยโอ้ย
แล้วกูบอกว่ากูกล้ามากด้วยที่จะล้วงตูดคนในที่สาธารณะ
เอาจริงไหมครับคุณมาคัดนะถ้าคุณมาคัดไม่บอกว่าเป็นโลอะไรไปโดนยิงแต่กลางแล้ว
เออประเด็นคือมันจะจบอะกูไม่รู้ว่ามันเล่นยังไงมึงก็เข้าใจว่าคนแก่มันเล่นเกมเป็นอย่างนี้ไอ้เหี้ย เด็กถามอะไรกูก็ตอบไอ้สัส
คู่ชีวิต อยู่ได้ใครเป็นคู่นะ What the hell เฮ้ยมีเก็บตั๋วด้วยเหรอเดี๋ยวนะโอ้โหแบบโคตรกว้างเลย
แบบมันใหญ่ไปปะ
โอ้โห map โคตรกว้างเลย
จบเกมนี้บอกคุณกล้าเปลี่ยนแบบเลยกว้างเกิน
แล้วผมต้องไปไหนอ่ะ
map กว้างมาก map กว้างจริงๆ นี่ทำอะไร
เนาะ
What the fuck เดี๋ยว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  ตรงนี้เลยเหรอ
ความแค้นอ่ะไม่เข้าใครออกใคร
เดี๋ยวเดี๋ยว
ความแค้นอ่ะไม่เข้าใครออกใครหรอก
ตรงนี้เลยเหรอ
เจเจมันทำที่อะไรลงไป
ตรงนี้เลยเหรอ
สารเตี้ยแล้วกูก็หมั่นไส้
อ๋อสารเตี้ย
มันเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีกแล้วเหรอ
สารเตี้ย
เย้ยคาปุ๊บ report เลยเหรอ
คิริ แสดงว่าแค้นคิริ
ผมเป็นสารเตี้ยแล้วผมไม่สนใจผมพูดว่าไง
แล้วคุณ navin ลองคิดสภาพไอ้เหี้ย
เนี่ย
คุณ navin ลองคิดสภาพผมเดินลงมาให้เห็นชิจิปาดปั๊บ
คุณวอชเราไปด้วยกันนะรอบนี้
ไปด้วยกันไปได้ไกลอีก
โหวตผม
ผมกำลังพิมพ์อยู่ผมกำลังพิมพ์อยู่
เราต้องไปด้วยกัน
โอเคครับ
งั้น
โหวตใครฮะ
จะโหวตผมก็ได้นะแล้วแต่ว่าผมเป็นสารเตี้ย
โหวตแม่งใช้อำนาจทางที่ผิด
เพราะคุณคงจะทิ้ง
ใช่อะไรแบบผิด
กูโหวตแม่ง
ใช้อำนาจทางความแค้นไม่ผิดนะคุณ navin
ชิจินายแม่งโคตรตู่เลย
ตู่ว่าผมว่า
เออตู่อ่ะ
ด่าได้เจ็บมากด่าเจ็บกว่าไอ้เหี้ย
โคตรตู่เลยวิชิบหายเลย
โอ้
เฮ้ย
เรียบร้อย
ไป
ผมโหวตตัวเองด้วย
เหี้ยเผาเลย
เผาเลย
เหี้ยเผา
เข้าเมนะมึงเผาตรงนี้แหละ
โอ้ อย่าใช้อำนาจทางที่ผิด โอ้แต่มันก็กว้างใช้ได้เลยแบบ อันนี้ทำอะไรโยนไข่เหรอ อ๋อ โยนไข่ อ่ะ เอ้า ต้องโยนไงเอาได้เลยเหรอ โอเคโอเค อันนี้ ปลาเป่า ไม่ใช่สาวน้อยตกน้ำ เหยียบ อันนี้ดี จับคู่เป็ดใช่ไหม โอเคแล้วก็ไปห้องรปภ โอ้เป็นแบบที่มันก็ มันใครอยู่เนี่ย เยี่ยม เอ้ยใคร อ๋อเวนเดอร์ ผมต้องการหาตัวคุณวอยซ์คุณวอยซ์อยู่ไหน เฮ้ยอะไรอะ อย่าล้างส้วม
navin ฮะคุณนวยเขาอยู่ข้างล่างอะตรงขายของ
อ๋อโอเคฮะขอบคุณมากฮะ คุณวอยซ์อยู่ไหน โอ้เจอคุณวอยแล้ว เยี่ยมObjective เจอเต็น เฮ้ย ตัวใหญ่จังวะเสือ เสือตัวใหญ่ อ่ะ เอ้ยคือโดนอะไรอ่ะ โอ้ขี้ ล้างขี้เสือ เมื่อกี้โดนอะไรโดนเอสเปอร์เหรอ เคาะหมวก โอเคเมื่อกี้เหมือนโดนอะไรวะ อยู่ก็เดินเข้ากรงเอา เอา เอาวะ
มันหาจังหวะข้ามไม่ได้เลย
นักแสดงละครใบ้ อะไรวะ
คุณยามิแม่งเข้ามาควบคุมผมอ่ะ
เล่นไงนักแสดงละครใบ้
เออผมก็โดนควบคุมไอ้เหี้ยโดนควบคุมเข้ากรงเมื่อกี้
ว่าคุมยังไงอ่ะไม่เห็นอ่ะ
กูยัง กูไม่รู้เรื่องเลยกูป๊อปคอร์น
ไอ้เหี้ยเป็นแมตช์ที่งงมาก
เดี๋ยวอ่านโลแป๊บ
กูกำลังกินป๊อปคอร์น
ผมเนี่ยสบายใจจริงเลยว่าฆ่าคิวนี้ได้อะ
เหี้ยใช้อำนาจทางที่ผิดไอ้สัตว์เอ้ย
นักแสดงละครใบ้สามารถบังคับผู้เล่นคนหนึ่งให้ทำ
ไอ้เหี้ย
แต่ชินจิก็โดนต่อต่อไปก็ยามิ
ท่าทางเหมือนเงากระจกของคุณ อ๋อ
What the hell อะไรคือนักต่อรองคุณจะฆ่าได้หนึ่งครั้งได้ต่อเมื่อสะสมบวชมากพอมันคืออะไรวะโรอะไรอะ
เฮ้ย
แปลกใหม่ฮะ โอ้ my freaking god เกิดอะไรขึ้น
รายงานนะ
โอเคเรา ทำ objective ดีกว่า
โอ้ผมจะรายงานศพให้ดูเลย
รายงานศพ
ในฐานะหมอดูระดับโลก
แม่
ว่ามาฮะ
เลตะลุย
โอเคคุณเฉลยโลมาผมก็จะเชื่อคุณผมก็จะตัวติดคุณ
ฮะ เฮ้ยถ้าเกิดใครจะฆ่าก็ให้ผมรายงานศพนะผมอยากลองใช้โลหมอดู
ผมไปด้วยผมไปด้วยผมเป็นเซเลบเซเลบ ไปด้วยผมเป็นเซเลบที่ใครถ้ากว่ากูตายมึงรู้หมดทั้งแบงหาเลยไอ้เหี้ยบอกเลย
เป็นเซเลบเหรอ
เออ
<laughs> โลเซเลบ
เซเลบครับผมเซเลบครับ
คนดัง
ส่วนผม
<laughs> โลคนดัง เออโลเซเลบ
ถ้าจะมาฮะ
นี่อะไรอ่ะ
ใช่ต้องรายงานศพพระถึงจะสามารถเห็น
เล่นไพ่
murder คนต่อไปได้
โอ้ อะไรวะเนี่ย
Skibidi dop dop yes yes Skibidi W need need
มีแต่คนมาทำ โป่ง
Beat it to have the body Skibidi ผมไม่ได้ทำหรอกผมขี้เกียจทำ quest
นักต่อรองมันคืออะไรเหรอฮะ
ดอง
โอเคลงไปละ ยังงงกับโลอยู่เนี่ยช่างมัน เฮ้ย
จ้องมองคุณอยู่คุณมาคัส
ใครมี ใคร อะไรที่ไหนอย่างไร ใคร
เอาคุณอาวินดีกว่าไม่ใช่คุณมาคัส
ผม ไม่ใช่ผมเองไม่ใช่มาคัส
เห็นดำๆเหมือนกัน คุณอาวินโลผมโคตรไร้ประโยชน์เลยว่ะ
ว่านักต่อรองมันคืออะไรอะ <laughs> โล
ไม่รู้ผมไม่ได้ทำ quest เลยผมดูโลอย่างเดียว
มันบอกว่ามันจะฆ่าได้หนึ่งครั้งเมื่อผลโหวต มีมากพอ
โหวตที่คุณ navin เปล่าถ้ามันโหวตที่คุณ navin ที่แบบเกือบจะตายอะไรเงี้ยป่ะ
อ๋อประมาณนั้นป่ะน่าจะเป็น feeling ประมาณนั้น
พอผมเป็นอะไรนะ บิววอชเชอร์มันมองทะลุกำแพงได้อะแต่ แบบมันมองแบบมันไม่เหมาะกับมองทะลุกำแพงอะ
อ๋อ โอเค โรน่าจะตามนั้นแหละท่านผู้ชม <laughs> น่าจะเป็นแบบ trade อะ เออ แม่งเอ้ยนะนี่มันนัก trade นี่หว่า role นัก trade ถ้าแบบมันใหญ่มากเลยนะ คือแบบมันใหญ่แล้วแบบ มันจะไปฆ่ากันตอนไหนก็ได้อะ
เดี๋ยวนะมาล้างขี้เหรอ
<laughs> ผมก็ล้างขี้
ขี้ เออคุณ navin นะตอนผมเล่นกับเพื่อนเนี่ยเหี้ยเพื่อนมาฆ่ากูหน้าเสือไอ้เหี้ยมันเป็นแอนิเมชันเสือฆ่ากู
<laughs> โดนเสือขย้ำ เอาเจ้าถีบเยอะมากเลยแบบนี้แต่ก็หนุกดี
กูเดาเอง
อะไร อะไร
เราแวงไปหมดเด้อ คุณ navin ทำไอ้ชาร์จ
เอ้ย ใจหมดเลยทำสมูทตี้ โอ้
จากการสมมติฐานของผมนะผมอยู่กับคุณบาคัสอยู่กับ กิริ แล้วก็ยามิ ตอนแรกก็อยู่กับคุณ navin กับคุณวอย ตอนแรกก็อยู่กับคุณดิฟก้าแต่คุณดิฟก้าไม่ฆ่าผมผมก็รู้สึกว่ามัน
ผมพรูฟให้ว่าคุณยามินะอยู่กับผมนะ มีคุณไว้ด้วยคนหนึ่งแล้วก็ชินจิ
คุณอันเดอร์ผมเพิ่งเจอมาเมื่อกี้อ่ะตายได้ไงวะ
ใครเขาอยู่กับคุณอันเดอร์ล่าไอ้ใครคุณคิริเห็น
ผมเห็นล่าสุด
ตอนอยู่กับคุณอันเดอร์ไหม
คุณคิริ
ผมเห็นมีคนอยู่ประมาณ2 คน 3 คนนะ
คุณคิริ
แล้วก็เดินแยกกันมา
กับคุณนาว
มั่นใจได้ว่าเขาเป็นผู้บริสุทธิ์
ผมเริ่มเสียวๆ
ทำ quest ลูกโป่งกับผม
มั่นใจได้ 90% นะอีก 10% กูเผื่อไว้
คือว่า
ไม่รู้ว่า
ผมต้องรายงานศพเองถ้าผมไม่ได้รายงานศพอาชีพผมไม่ได้ใช้
น่าสงสัยหมดเลย
ผมต้องรายงานศพเองอ่ะถ้าผมไม่ได้รายงานอาชีพไม่ได้ใช้
อ่ะนะ
มีประโยชน์มาก อะไร
เดี๋ยวคุณยามิฮะ
กูจะโดนถ้าทำไม่ได้อยู่กูจะโดนแทงตายไม่รู้เปล่าไอ้เหี้ยเป่าลูกโป่งเนี่ย
โอ้
โอ้เยอะ
เธอต้องเสียใจพวกเธอต้องเสียใจ
ยังไม่โดนเผา
รอดอยู่รอดอยู่รอดอยู่
ทุกคนปลอดภัยสำหรับตอนนี้วงเล็บเสมอ <laughs> ชอบการอธิบาย
เป็นโรยนี่ใช่ไหมมัน
ใช่ผมเป็นนักต่อรองใช่ ผมฆ่าคนไม่ได้
จะฆ่าไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ฆ่าไม่ได้
หรือยังไง
ยังฆ่าไม่ได้
ผมว่าคุณดิฟก้าตอนแรกคุณดิฟก้าเขาเลี้ยงผมไว้หรือเปล่าไม่รู้
ผมก็คิดว่างั้นเว้ยผมเลยโหวต ป๊อปคอร์น ป๊อปคอร์น
เจอศพเรียกคีรีนะถ้าเจอศพเรียกคีรีจะไปพิสูจน์ศพ
โอเคฮะ
ใช่
มองทะลุได้นะคีรีมองทะลุ
มีอะไร ตีตุ่นมันตีหนูอะ
ไอ้แม่งขี้ไม่ไหนก็รู้นะ
เฮ้ย <laughs> ตกใจหมดเลย อี
ผมอันนี้เซนส์ผมนะผมโคตรบังเอิญผมคุยกับคิริอยู่ และผมเห็นดิฟก้าอยู่ด้านหลังกำแพงเหมือนจะเป็น sniper ยิงคิ
ฮะ
อ้าว
ริตอนผมคุยกับคิริผมเปิด
ฮะ
skill ผมมองเห็นทะลุกำแพงไปเจอคุณดิฟก้าพอดี
What the fuck
อ้าวเอาไง
ฮะ
เฮ้ย
ดิฟก้าอยู่กับคุณโอปอตอนนั้นกำลังติดตัวตุนอยู่
เดี๋ยวนะ sniper มันยิงระยะไกลกันได้เหรอวะ
มันมี role sniper ด้วยเหรอ
มันดี
มันมี role sniper ด้วยฮะอะไรที่มันยิงไกลน่ะ
เฮ้ย
เหี้ย role
มันมี
ไม่
sniper
ไม่
โล
ไอ้ที่มันยิงตอน
ดิฟก้าจะบอกเลยว่า
sniper what the fuck
นั้นมันมีแต่อันที่ผมเป็นป่าด้วยผมยิงคนมาคัดแสกกลางตอนนั้นนะ
ดิฟก้าอยู่
เคย
ไม่ใช่ฮะไม่ใช่ฮะมันมีอีก
คืออย่างนี้นะ
role นึงไม่ใช่เหรอฮะมันเป็น
ไม่ใช่
คืออย่างนี้
sniper แบบเล็งใน map ได้เลย
คือผมกำลังนั่งทำ
โอ้
quest อยู่แล้วคุณดิฟก้าก็เดินมา
คือผมคุยกับคีรีโต้งๆเลยอ่ะ มันจะฆ่าได้ไงอ่ะถ้าผมฆ่าผมก็ถ้าไม่ใช่คุณดิฟก้าก็โหวตผมซะอ่ะ ผมเชื่อใน sense ตัวเองนะ
เอาไง
เอา
แล้วแต่
โอเ
ได้ค่ะ
พวกคุณ
ค
คิดว่าดิฟก้าโหวตเลยโหวต
ผมอ่ะ ผมหมุนรอบ
กูไม่รู้กูฆ่า
เลย
ตัว ผมหมุนรอบ
กูไม่รู้กูฆ่ากูไม่รู้
ผม
กูกำลังชง
มองทะลุกำแพงอ่ะแล้วผมไปเจอคุณดิฟก้าอยู่ด้านหลังกำแพงอ่ะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลยไม่ว่าอะไร
กูไม่รู้กูฆ่า
ผมก็เลยสงสัย
เอาเลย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 
เว้ย
โยนเลย
เออจะเสียใจ
กดข้าม
ผมอ่ะ ตาไว
โอ้ ไอ้เย้ย <laughs> กูว่าแล้ว
ไอ้เหี้ย จะบอกแล้วที่จีบเป็นน่ะ
<laughs> ไม่ ชินจิเป็นเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
ไม่ชินจิมันเป็นโลมองทะลุกำแพงไหมเหรอ
ผมไม่รู้ใช้ใจได้มากน้อยแค่ไหน
ไอ้เหี้ย
แต่เขารู้ได้ไงว่ามันมีโลนั้นด้วยเหรอวะ sniper แล้วมันดูไม่ได้อะมันกดแบบสุ่มมาดูไม่ได้อะ
เออ เอาละไอ้เหี้ย ฆาตกรแม่งไม่ดีคนแม่งโหวตกันเองตาย
โลฮะเป็น role snipe ฮะ role sniper แบบที่จินจีพูดมีจริงนี่ส้นตีนมากนะ
มันจะทำยังมันจะฆ่ายังไงวะ role sniper
มันเล็งมันก็น่าจะเล็งมันที่คุณจินจีบอกมั้ง
เนี่ยปลาไข่ใส่ถัง
โอ้ย โจรไข่แตก
ยับ โอ้
มาครับ
เอสเปอร์ อีแรง
ไอ้คุณโอปอ
ไอ้เอ
มันไม่มี sniper นี่หว่า
้ ย
แม่งมีควายตัวแป้งเลี้ยงผีอ่ะเอ้ย
เอ้ย ไอ้จิจิเดี๋ยวมาบอกไอ้
ไอชินจิเลี้ยงผี
ยี่อีกแล้ว
เซนเป็นไง
จริงๆเลี้ยงหมีอีกแล้วต
เซนเป็นไงบ้างวะ
อนแรกก็เลี้ยงกู
เซนไม่ดีเลยวะกูไม่เชื่อแล้วไอ้เหี้ย
อยู่ดีๆก็ sniper sniper โอ้เห็นคุณแก้วทะลุกำแพงอะไรของแม่ก็ไม่รู้บ่นอะไรของแม่งยับเฮียอะไรก็
เออตาย
มันไม่มี
ปะ
ไม่รู้
sniper ไปเอา sniper มาจากไหนวะ
ใช่เหรอวะเออมันไม่มีเปล่าวะเดี๋ยวไปเล่นโหมดอีกโหมดหนึ่งมามันมีโลหนึ่งที่มันยิงไกลได้
เออ ฟังฟังฟังนะฟังนะ Esper คือ Esper คือแบบว่าเหมือนคุณเดินผ่านผมใช่ไหมผมสะกดจิตคุณให้คุณตัวแตกอ่ะ
อ๋อ
แล้ว คือผมสมมติฟังนะคือผมเป็น
อ๋อผมไม่
Esper ใช่ไหมผมเชื่อมจิตกับคุณปุ๊บใช่ไหมแล้วผมก็เดินไปเนี่ยมันมีเวลา10 วิที่คุณจะไปหาอะไรทำอ่ะเหมือนเนียนว่าคุณกำลังทำ quest อยู่อ่ะ พอผมเชื่อมจิตกับชิจิปุ๊บผมก็เดินหนีเลยแล้วผมก็ไปทำอย่างอื่น
ไอ้เย้ย
ไอ้ระหว่างที่ผมทำอยู่อ่ะมันจะมีเวลา10 วิที่ถอยหลังให้คนที่ผมเชื่อมจิตอยู่อ่ะตายเว้ย นั่นแหละคือคีเรียเดินมาคุยกับผมใช่ไหมแล้วคีเรียอยู่กับชิจิ
อ่า
แต่พักหนึ่ง มันก็มีเวลานับถอยหลัง10
ทีนี้ตัวแตก
วิแล้วแบบคีรีตัวแตกแบบเฉยๆแล้วไม่มีอะไรเลยแค่เดินผ่านอ่ะแค่ผมเดิน
คือ
น้อยอะ
ผ่านแล้วกด
ที่ผมไปรังไอ้ที่ผมไปสงสัยคุณดิฟก้ารู้ไหมทำไมผมเปิด
น้อยมาก
skill เล่นใช่ไหมแล้วผมก็หันหลังไปเจอคุณดิฟก้ายืนมองอยู่ก็เลยสงสัย
ไม่ไปเอา
อะไร sniper อะไรชินจิแม่งยับ
sniper มาจากไหนไปเอา sniper มาจากไหน
ยับอยู่นั่นแหละยับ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 แล้วก็โอ้
ไป ไปเล่นไอ้นี่มาไอ้โล
แม่งเอ้ยมาคัสยอดนักปรุงไอ้สัตว์
โห
ไปเล่น
ชินจิหยุดยับขอร้องชินจิแม่งยับทุ
เอา sniper มาจากไหนวะ
มาคัสยอดนัก
กรอบบอกแม่ง
ประเด็น
ปรุง
โบเลย
ไอ้เหี้ยประเด็นคืออะไรรู้ป่ะจิจีแม่งเบียงบายเบียงผมก็ตามน้ำกูไม่รู้ว่าใครเป็นใครกูกดข้ามตลอดแล้วกดข้ามตลอดแล้ว
เว้ย เอ้ยโอ้กูไม่พูดแล้วกูไม่พูดแล้วกูไม่พูดแล้วแม่
ไอ้ยาเซนชินจิแม่งไม่ดีเลยวะ
ชินจิแม่งคุกอะไรก็ไม่รู้ไอ้เหี้ยี
เอ๊ะเซนไม่ด เลย
ชินจิแม่งคุกอะไรออกมาวะ
แม่งเอ้ย เซนเสื่อม กูจะไม่เชื่อชินจิต่อไปละแม่งเอ้ยเซนแม่งผิด <laughs> โอเคแล้วทีนี้ก็เป็นอีแรง โอเค หาคนทำกับข้าวดีกว่า <laughs> หายอดนักปรุง เดี๋ยวนะโอ้โห quest ปลอมหมดเลยนี่หว่าอีแรง
โอ้
ว้าว
ค่ะเออชินจิเหรอผมเป็นคู่รักกับชินจิแล้วเนี่ย
คู่รักจำได้ว่าเพิ่งกินกันตายไปแล้ว
แม่งเอ้ยโลคู่รักกู แม่งเอ้ยโลคู่รัก
อะไรฮะเป็นอะไร
เราต้องทำ quest เสร็จทั้งคู่นะถึงจะรอดไปได้ชินจิ
นี่มันคืออะไรอ่ะ
ทำ quest ลูกโป่ง
นี่มันคืออะไร
ลูกโป่งลูกโป่ง
เอา quest เหรอ
ลูกโป่งใช่ โลคู่รักคือต้องรอดทำ quest ให้หมดทั้งคู่ฮะถึงจะรอดไปได้ เออแต่ขี้เกียจทำอ่ะดองแล้วกัน
เชี่ยคนทำกับข้าวกูอยู่ไหนวะโอ้ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยยอดนักปรุงกูอยู่ไหน
ไอ้อะไร
เฮ้ยบอย เฮ้ยคุณไว้ เป็นหรือเปล่า เอาในเกมมันคุณไว้พิมพ์ได้หรอไม่น่าพิมพ์ได้ <laughs> ไม่น่าพิมพ์ได้
มันยังวะ
<laughs> คุณไว้ไม่น่าพิมพ์ได้ <laughs> โอเค ออกจีบก่อน เยี่ยม
นะครับ อ่า อย่ากระจุกกันเยอะนะครับ ฆาตกรฆ่าเพลินเลยนะ
โชะก็ให้ <laughs> หัวขาด
ทางไหนวะงงทาง quest เนี่ย
ใช่ เดี๋ยวเปิดดูว่าแรกเหมือน sniper มันเป็น game mode ไม่ก็ mod มั้ง
เฮ้ย
อะไรวะ
<coughs>
นี่คืออะไรอ่ะ
เป็นไง
ให้แต่งตัวตามเหรอ
ใช่แค่แต่งตัวตาม จะกินกูจะกินศพยังไงวะ
ยากา
กูจะกินศพยังไงกูอยากได้คนทำอาหาร ไอ้เหี้ยเอ้ย Oh my freaking god คุณไวท์เจอ คุณไวท์
แล้วคุณวอยเป็นคนเจอด้วย
เจอ <laughs> ใช่
ไว้
ไอ้เหี้ยแล้ว
ผม
คุณไว
ดับไฟ
เจอห้องกับคุณไว้
คุณ
ท์เจอ
ไป
นวลไปพูด
ผมเจอห้องกับ
จะ
ฮะน่า
คุณไว้
มองไม่เห็นเหี้ย
สงสัย
มันอยู่อันเนี้ยหน้าห้องรปภเลยอยู่ข้างๆเลย
เลย
แปลว่าตอนช่วงไฟดับมีคนเชือดเลย
ดิ
ใช่
เออ
ผมบอกเลยนะไฟดับปุ๊บผมกดแบบผมเป็นร่างทรงผมกดดูปุ๊บมันมีวิญญาณขึ้นคนหนึ่ง
โอ้
แล้วผมเดินออกไปผมเจอ้คุณไว้ผมไม่รู้คุณไว้เป็นไหมนะ
โอ
คุณวอยพิมพ์อยู่ใจเย็น
เออ
คุณ
ยังไง
แต่ว่า
ไว้
รออยู่รออยู่
ให้อย่าเพิ่งโหวตจนกว่าคุณวอยจะพิมพ์จบนะครับ
แล้วเนี่ย
ผมกำลังไปซ่อมไฟ
ผมกำลังจะไปซ่อมไฟ
ซ่อมไฟ
อ๋อ
แล้ว
มองไม่เห็นเหี้ยเลย
ว่ามันมีความเป็นไปได้ไงที่แบบฆาตกรปิดปุ๊บให้กรปาดเสร็จแล้วก็คุณไว้เดินมาต่อ
ยืนยันได้ว่าคุณคิริ
เป็นไปได้
ชินจิเป็นคู่รัก
ไม่ใช่ฮะไปกับดิฟก้า
พี่จีไม่
เกินเลยนะ
ฮะชินจิไม่ใช่ฮะ
อะไรใช่เห
พี่จีไม่พูด
ใช่
รอ
อะไรหน่อยอ่ะ
แล้วคุณไว้ก็จะคนตาย
ชินจิ
ฮะ
ผมเป็นกับดิฟก้าฮะ
ผมไม่รู้อะไรอ่ะ
พี่จีไม่พูดอะไรหน่อยแล้ว
ไอชื่อสีชมพูผมเป็นกับดิฟก้าฮะ
ผมไม่รู้ฮะ
ไม่รู้ข้าม
อ้าว
ฮะจบเลย
ไม่รู้กูข้ามเรียบร้อยเลยมึงเอ้ย
ไม่รู้ข้าม
อ๋อจบเลย
ป้ง ไอ้เหี้ยคน
ข้ามจริงๆด้วย
เฮ้ยไอชินจิมึงโดนแน่ตาหน้ามึงโดนแน่โอ้โห
<laughs>
มึงเล่นอย่างนี้ใช่ไหมมึงเล่นอย่างนี้ใช่ไหม เจอตีน
แขน
มึงเจอตีน
แขน
ไอ้เหี้ยคนทำกับข้าวกูอยู่ใกล้ๆกูเลยเหรอ
ศพไม่สวยแน่พัทยาศพไม่สวยแน่
ว่าคือยังไงนะ คุณจา
บูโร
เจอฆ่า
มิไอ
พัทยา
หันศพแน่นอนบอกเลย
คุณจามิไอยิงหน้ากระดานเนี่ยมันยิงยังไงฮะ
อะไรนะฮะ
มันจะมียิงต่อหน้าสืบสวนอะยิงไงฮะ
อ๋อมันต้องดาวน์โหลดให้ถูกนะกดคลิกที่คนที่คุณต้องการนะ
ใช่มันจะมี
เราก็ต้องเดาโลให้ถูกใช่ไหมไม่ถูกก็ตายเอง
ใช่
ใช่ถ้าเดาผิดก็คือตายนะซึ่งเมื่อกี้คุณเดาถูกอะ
ใช่ไหม กูเนี่ยแหละเดาผิดกูจะยิงคุณมาคัสกูเดาผิดกูตายเอง
อ๋อเหรอ
เฮ้ยมึงจะฆ่ากู
เออพี่เจชนะปะ
คุณมา
ใช่ไหมได้ดิไอ้น้อง
เออพี่เจชนะอยู่
ไอ้เหี้ย
คุณมา
ชินจิถ้าผมเป็น killer นะตาหน้าไม่รอดแน่
โจทย์เยอะ โจทย์เยอะ โจทย์เยอะ
คุณมาคัดรู้ไหมว่าคุณมาคัดอ่ะคุณมาคัดรู้ดีเกินไปคุณมาคัดเกือบจับไตผมได้นะเมื่อกี้ผมก็เลยต้องรีบฆ่าก่อน
บอกเลยไม่รอดแน่
เมื่อกี้คุณชินจิเกือบเนียนแล้วนะถ้ามือไม่สนเลย
เกือบจับไตแล้ว ไอ้เหี้ย กูมาจับไตกูออกแล้วเว้ยกูก็ต้องรีบเก็บดิวะ
เก็บงาน
รีบเก็บเราจะ
เก็บงาน
นักฆ่ามืออาชีพวะไอ้
แต่ไม่ได้ข้อมูลเราอ่ะไม่เมค
ชินจิ
เหี้ย
ชัวเราอ่ะไม่เมคชัว
แม่งทำเป็นแค่พูดใส่ร้ายคนอื่นอ่ะเออแม่งฆ่าคนเป็นไม่เป็นไงเออ
ผี
พูดเลี้ยงผีเก่งนะเราอะ
เราต้องเมคชัวก่อนค่อย
เอาแต่ช่วย
เออเลี้ยง
ฆ่า
ไงเล่นเป็นผี
ผีเก
ไม่ต้อง
เองก็เล่นไม่
่ง
พูด
เป็นไงเออเล่นเป็นผีเองก็เล่นไม่เป็นน่ะแล้วอ่ะ
ไม่ต้องพูด
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่ามือไม่สนเนี่ยไม่มันจะไม่เกิด
เหี้ยจบไวสัตว์ กูไม่
แม่
อะไรอย่าง
ไม่
งกำลังไปซ่อม
นี้ขึ้น
คือผม
ไฟดีๆก็มาแทง
ไม่รู้ไง
คนเราอ่ะก็ เนี่ยจิตใจก็เป็นอย่างนี้อ่ะดำมืด
กูรู้แน่ๆชินจิแม่งมีโจทย์อะสองโจทย์ละ
ปีสามต่างหาก
ไม่รอดแน่ไม่รอดแน่บอกเลย
ไม่เป็นไรผมจะสร้างศัตรูกับคุณอันเดอร์ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
โอ้โห
เดี๋ยวเป็นเหมือนผมกับคุณชินจิได้ไหมครับตอนนั้นนะ กูล่า
ไม่แต่คุณอันเดอร์ล่าผมไม่ได้หรอกฝันไปเถอะว้าฮ่าฮ่า
กูล่า Let him cook Let him cook.
อันตรายว่ะ
คนจริงอ่ะเขาไม่พูดกันหรอก
พวกมือสังหารเนี่ย
ฮะ
เดี๋ยวได้เจอ
นายอำเภอสามารถฆ่าใครก็ได้แต่หากคุณฆ่าห่านคุณจะตายตามห่านไปด้วยโอเค ตามนี้ โอเคแล้วก็ เล่นเหมือนทั่วไปทาง objective จะเจอพวกน่าสงสัยก็ฆ่าทิ้ง ซึ่งมันมีโอกาสที่เราฆ่าผิดแล้วเราก็ตาย <coughs> จัดไป เฮ้ แม่งเอ้ยไม่มีใครทำตัวน่าสงสัยเลยวะ อันนี้ทำอะไร
นะ มาถึงก็ขำเลย
เขย่า เขย่าน้ำ
ไอ้สูบกัญชาป่ะเนี่ยเรา
<laughs> ว้าวว้าวว้าวผมเขย่าน้ำ
สูบของเขงใช่ไหม
<laughs> ของจริง เฮ้ย เฮ้ย อย่าหายไปต่อหน้าเลยหรือเขาลงไปวะ อะไรวันนี้ก็ต้อง อ๋ออยู่
ไม่ใช่
ตี เฮ้ยแม่ง นานๆทีได้เล่นอะไรอย่างนี้กับ คนรู้จักกับเพื่อนนั่นมันก็สนุกดีไอ้เกมนี้เนี่ย <laughs> แม่ง เกมตอแหลอย่างงี้ชอบชอบ
เหี้ยต้องมาล้าง
เฮ้ยเฮ้ย
คุณมาคัส
ต้องมาล้างขี้ไอ้เหี้ย
เอ้ย คุณมาคัส
<laughs> หลังขี้
ฮะ
ผมไปเช็ดลูกแก้วมาแล้วมันบอกว่าคู่ผมคือมาคัสอะ
ฮะ อ้าว What the fuck
คู่
อ้าวงั้นเราก็ไว้ใจกันได้ทีเนี้ยใช่ไหม
ไม่ใช่
อะไรวะ ดูลูกแก้ว อันนี้อะไรใจตัว ยับ
เอ้า คุณมาคัสตาย ไอ้คุณอันเดอร์ตาย คุณ navin คุณอันเดอร์ตายตามมาหน่อย
อ๋อโอเคครับผม
เฮ้ยแล้วเมื่อกี้ขึ้นอะไรอ่ะ
เอ้า
นั่นดิ
ควรเดอร์ตายแล้ว
เมื่อกี้ขึ้นอ๋อ
นี่ใครวะ
อ้าว
เมื่อกี้บัตรอะไรอ่ะ
ฮะอะไร
ควรเดอร์ก็อยู่
อะ
เมื่อกี้เห็นเหมือนกันไหมเห็นบัตรอะไรขึ้นชีพจรปะ
ก็อยู่
ใช่ใช่เห็นเหมือนกันขึ้นข้างขวา
เออขึ้นเหมือนกันขึ้นเหมือนกัน
อ๋อคุณอันเดอร์ทำ quest ป่ะวะแล้วมันขึ้น
เออดิอะไรวะ
เออคุณนึกว่าคุณอันเดอร์ตายแม่ง
ชีพจรชีพจรมันยังไม่ดับ <laughs> อะไรวะ
เออช่างมันเถอะแม่งหลอนไปเอง
เออ ตกใจหมด อัตเตะ โอ้
โอ้
<laughs> กู <laughs> โดโด
ไม่มีการฆ่าไม่มีอะไร
ดีนะกูไม่ได้เดินไปกับคุณมาครับกูเดินไปเนี่ยคุณน่าจะแตก
เกิดอะไรขึ้นวะ
โอ้จบแล้ว กำลังเดินหาศพเลยกะจะแบบยืนตรงกลางศพเลยไอ้
แม่งเอ้ย หลอกชินจีไม่ได้
ไม่นะ
<laughs> ไม่รู้เรื่องในอำเภอจะควักปืนยิงแล้ว
โอ้ย
<laughs> ก็ว่าไว้คุณมาคาดเดินเดินลงลงบ่อยๆ
ไปทำ quest ไปทำ
ดู
quest อันนี้ทำ quest ล้วนๆไม่ได้ฆ่าใครเลย
อ๋อ quest แต่ส่วนใหญ่มันเป็น quest ปลอมอะถ้าเป็นชื่อแดงอะ
อืมรู้รู้
quest ฆาตกรนะมันเป็น quest ไอ้ quest ไอ้นี่ฮะ
อ๋อเนียนสินะ
quest หลอก
ทำ quest เพลินเกินทำ
quest
quest เพลินเกิน
ตีตีเนียน